ครับ สวัสดีครับบ่าวโจ้ไหว้สวยคือเก่าหั่นล่ะน้องมื้อนี้
พี่น้อง คือทอดบ่ได้เห็นหน้าโดน
<laughs> ครับเชฟหลุยคือเก่ามื้อนี้เชฟหลุยแล้วก็อยู่นี่แหละเชฟหลุยแล้วก็ได้
ครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าเรามาแท่นใน เชฟต้นแล้วช่วงนี้ เพราะว่าเชฟต้นเราก็ยากธุระแล้วเนาะก็ได้ให้เชฟหลุยนี่มาเราเฮ็ดกับข้าวดีเราเฮ็ดกับข้าวเก่งพี่น้อง เฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างยังว่าเราก็ได้เฮ็ดบ่เป็นอยู่อย่างเดียว
เฮ็ดหยัง
นี่สวัสดีเนาะ
บ่บอก <laughs> มื้อนี้ยายหนวดมาพี่เด้อมื้อนี้ยายหนวดไอ้ติดนิมนต์มาทั้งแคมป์วัดป่าเนาะ ยายหนวดก็ได้มาทั้งพี่ สิมาเล่นมาหัวน้ำน้องน้ำนุงนี่ละมื้อนี้ก็ได้ ให้น้องให้นุงเฮ็ดกับข้าวสู่กินแล้วมื้อนี้ก็ได้เพราะว่ายายหนวดก็ ยากอยู่ทั้งพุ่นอยู่เพราะว่าทั้งพุ่นเขาอันเผาป่าอ้อยกันอยู่แต่ละคนมันหลาย เนาะก็เลยได้แวะมาทั้งพี่สะก่อน
ครับ
เบิ่งเด้อมื้อนี้เมนูมีเฮ็ดหยังแหน่เดี๋ยวยายหนวดสิเสนอเบิ่ง <laughs> โอ้เฮ็ดอะไรก่อนนี่อันบ่าวโจ้เฮ็ดอะไรนี่
โรตีครับพี่น้อง
โรตีแม่นบ่
เมียน
โรตีสายไหมเฮาบ่
อันอีหยังล่ะคือเพิ่นเอิ้นไหมอันแขกเฮ็ดรถซาเล้งไหม้
โอ อันรถซาเล้งเฮาหั่นตัวเนาะ
ซุ่ม ซุ่มแขกเขาเจ้าตบเป๊ะเป๊ะน้ำมันน้ำ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องไปแต่กินอยู่ดีเราเฮ็ดก็ได้สูตรของเราก็ได้
ใส่น้ำตาล ใส่นมพร้อม
เขาจะเฮ็ดเนาะเจ้าก็ได้เนาะ มีหนอกมีนมนำ
เนี่ยเฮ็ดหวานกินเดี๋ยวมันเมียไหม
<laughs>
ใส่นมเขา
ใส่นมไปนำเนาะ แซ่บๆนัวๆบ่
ใส่นมใส่ไข่ครับ
เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าโอ้ยซิมให้พี่น้องมึงจะค้ำเด้
ชิมภายในเดี๋ยว
มาเด้อมากินโรตีน้ำบาวโจเด้อ
พี่น้องกินน้ำกันเนี่ยครับ ห่อกันพี่น้อง
ให้เราพับให้เราห่อซะก่อน
ห่ออะไรมันก็จะเป็นหมวนสีเด้
แม่นบ่เนาะม้วนละจักบาทเนาะ15บาทบ่หือ
ครับ
ซุมื้อสิบ่ขึ้น30แล้วหวา
ชิมจากกันกันพี่น้อง
ให้เราจวดเบิ่งจักบาทซะก่อนนี่แซ่บนัวไม่กลัวใครเนาะนี่เนาะ
แบบอยู่ที่ไง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องโรตี เบิ่งทั้งเชฟหลุยเราก็ยากพระเขาพระเลี้ยงอยู่เชฟหลุยก็ได้
หัวไก่เอ้ยหนึ่งไก่
หนึ่งไก่
หนึ่งไก่ครับมื้อนี้
เราหนึ่งไก่อยู่ เรากำลังสิเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องป้องไปเฮากินซุผู้ทุกคนคือเก่าหั่นละ แคมวัดป่าก็ได้ไปพุ่นมาพี่มาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพี่ดมกระป๋อง กระป๋องปลา
กระป๋อง
ไอ้เชฟหลุยเราพิจารณามื้อนี้ เป็นตาแซ่บอยู่นี่เนาะหลุยเนาะ
โอ้เบิดเท่านั้นครับ
เบิดคู่แล้วแต่พะโล่งเนาะโอ้ยเบิ่งไอ้ท่านได้พี่น้องเนี่ยฝีมือเราเป็นตาเฮ็ดดีอยู่ เฮ็ดแซ่บเฮ็ดนัว เนี่ยว่าเมื่อใดเอาเข้าขึ้นหน้าปากขึ้นเหล้าจีดในห้องเชฟหลุยนี่ล่ะไปเฮ็ดอันลาบเป็ดสู่กินว่าซั่น
เจ็บหลายนัวหลาย
เออเพียทั้งเบาโจแล้วก็พิจารณาอยู่
ใส่นมอีกกันพะไง
ทั้งบาโจแล้วก็พิจารณาเรื่องอาหารการกินของหวาน
นี่ของหวาน
เราถนัดของหวานตัวเราก็ได้
ขาดหวานโดนแล้วพี่น้อง
แม่นแต่ในหนวดนี่ถนัดของเขียว เขียวหวานแกงเขียวหวานน่ะนะ
เนี่ย
<laughs> ฟังให้ท่านรับให้ท่านได้ไหม
ไปพี่น้องบัน
โอ
เดี๋ยวได้ความเสียบได้บัน
้ยคักขนาดเนาะ
เป็นไง
ใส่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 โอ้
โรตีใส่ไข่เอาซิมดู
ยเบิ่งแน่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 
ซิมดู
โรตีใส่ไข่
เอาซิมอีกจะค่ำกว่าหน้ากันพี่น้อง
เออ
บ่คักเว้ย
มาคือฮอดแม่เฒ่าเก่าแท้น้อน้อน้อ คือฮอดอยู่หว่า
หมดดู
<laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องอุ้ยโรตี อ้อบาโจแล้วก็เข้าใจเฮ็ดเด้อน่ะไม่ได้น่ะถือหยังมาหั่น
ปั้นเขาซะแล้วพี่น้อง
ปั้นข้าวเหนียวอีกแล้ว โอ้
ขาเบื่อให้มันข้าวเหนียวคุยโดด
ยคักเนาะ
เอา
เอาเอาเอานำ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  เมนูหยังก่อมื้อนี้เชฟลุยมื้อนี้เฮา
อ๋อมื้อนี้หนึ่งไก่ครับหนึ่งไก่มื้อนี้
หนึ่งไก่เนาะมื้อนี้โอ้ยพี่น้องเบิ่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 งเล่าเฮ็ดให้ โอ้ยแน่นอนขนาดเบิ่งเราเฮ็ดอย่างแบบ อลังการงานสร้างเลยมื้อนี้ รบกวนเด้อลุยเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
รบกวนแด่จักเล็กจักหน่อย
ไงผมไปล้างหม้อให้เพิ่นก่อน หนึ่งเซตตัวนี้สิ
แม่น
ยังผมล้างให้เท่าเดียว
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ของหวานแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ โรตีพี่น้องโรตีโรตีแบบอันอินเดีย อินเดีย
อินเดียแขก
อินเดียแขกเนาะนี่เนาะ เบิ่งเราเฮ็ดเราก็เฮ็ดไปโอ้ยังสม นั่นอีหลีเราก็ได้ยังสมราคา ไอ้เชฟหลุยเราค้นซะก่อนพิจารณาซะก่อน
คนครับบัดนี้ คนครับมือก็ล้างแล้วล่ะ
เออกินพักมือแล้วก็ล้างแล้วบัดนี้เฮาก็ได้ อ้อเข้าท่าเนาะหลุยเนาะ
ไก่บ้านเฮาเด้พ่อใหญ่บ่แม่นไก่ตลาดเด้
แม่นบ่ไก่บ้านเฮาเนาะนี่เนาะ
ครับ
นี่แหละก็เป็นแต่อยู่แต่เศร้าอยู่เขาเจ้าอยู่กันก็สามก้อนเสาล่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไก่ เฮาซื้อมาเป็นโตไหม ซื้อมาขาว่ามันไก่เขาขาไว้เด้
แม่นบ่
ซื้อเขาเจ้าปาดข้อให้เอามาเลย
เฮาก็ซื้อมาเป็นโตแล้วเนาะ
ซื้อพันโตมา
แม่น นี่ล่ะพี่น้องป้องไปก็อยู่กันจังซี่ล่ะสามก้อนเสาเล่าก็ได้ มีลีโอมีบาวโจมีบาวหลุยอยู่นำกันติล่ะ
แต่ว่าก่อนที่ซีมาแล้วพี่น้องอันเพิ่นกักตัวอยู่ครับ
บ่
ครับ
เพิ่นมาไป
มาฮอดแล้วกักตัวอยู่ เยรูซาเล็มอยู่ครับ
บ่
ครับ
เราบินมาได้จักมื้อแล้วหั่นน่ะ
ฟังข่าวข่าวว่าเป็นคนร้อยเอ็ดมาสั่นเด้
โอ้คนเกินร้อย
ครับ
เมืองเกินร้อยตัวเนี่ย
ครับผม
โอ
เป็นกักตัวอยู่ค้รับพี่น้อง
กักตัวอยู่เนาะอันนี้ก็ได้คันบ่กักก็บ่ได้ล่ะเนาะคือว่าหั่นล่ะ
ครับ มันก็ตามมาตรการกันเนาะ
แม่นอยู่ดอกแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่โอ้เป็นแต่แซ่บแต่นัวเบิ่งเด้อโรตีของหวาน มื้อนี้เราเฮ็ดเต็มที่เลยมื้อนี้เต็มที่ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยแล้วมื้อนี้ก็ได้เราก็ได้
น้ำก็จืดแล้วเด้อ
เบิ่งเชฟดุยเรากำลังโคนอยู่พุ่นพี่น้องป้องไป ว่าเนี่ย
เป็นไง
ไฟตัดแล้วครับพี่น้องมาที่นี่
โอ้เราอยากได้บรรยากาศแสงเทียนบ่
หมดอันนั้นเขาอยู่ใส่นอกไป
เบิ่งเรากำลังขึ้น ค้ำไก่อยู่ขึ้นค้ำไก่
มาที่นี่ครับ
แม่นบ่บัดนี้ลุยคัก
แม่นแล้วครับบัดนี้
คักแล้วเนาะบัดนี้เนาะเฮาเนาะ
โอ้ยไฟดับบัดนี้
เดี๋ยวพี่น้องขนาดเป็นบา
คักกำลังพอดี
เอ๊ะหมองไหนนอนี่นอ
โอ้งาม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  โอ้ยังงามเลยไก่
ซอสเทียมสวยนอ
เป็นสั้น
มาพี่น้องมาเบิ่งโอ้ยบ่าวลิโอเฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ
โอ้พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง
โอ
ถัง้ยาครับผม
ยเฮ็ดหยังอยู่ละหันเฮ็ดหยังอยู่ละหัน
ถังยาครับสวัสดีเลี้ยงเป็ดเนาะ
บ่ทางยาเลี้ยงเป็ดอีกว่าหัน
โอ้บะเขือเครือไหม
เออ
ฟันทิ่มเบิดเลย
ใจโอ้ยบักเขือเอาไว้เด้เอาไว้เด้เอาไว้เด้
พลาดเลยออกมา ฟันทิ่มเบิดแล้ว
ว้ายมาว่าแต่น้อ
ไก่ของเฮานี่เป็นมากแล้วนี่
<laughs>
จักหน่อยแล้วครับพี่น้อง ว่าสิเลี้ยงเป็ดเนาะ
ลิโอก็เล่ากำลังไอ้ฟันปลาที่เลี้ยงเป็ดพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าเราเอาเป็ดมาแล้วละ เป็ดเล่าก็ได้ เอามาแล้วโอ้มีแต่ตัวงามๆอยู่ดิ
ขากชมพู่เอ้เชิญพ่อใหญ่หนวดนี่เลย
<laughs> เห็นว่าเราเลี้ยงไก่นำ แล้วก็เป็ดเราก็สิอยู่ทางในพุ่นละเป็ดเราก็ได้ เด้เป็ดเราก็สี่ตัวนอน แรงๆอยู่น่ะเป็ดเราก็ได้อันนี้ไก่เราเอาไก่มานำ
พันนั่นพันนี่แล้วขนปุยปุย
บ่อยท่านนี่คนนิยมไม่ได้
เลี้ยงไว้ซั่นล่ะพอได้ปากได้จมความ คำมาแรงมากก็พอได้จมได้ปากเนาะ
นี่ครับผม
วัดสวาเด้ไอ้เฮ็ดให้มันเปลี่ยนในลิโอน้อง พิจารณามัน เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้แล้วเฮาก็ต่อเอาซั่นละ เนาะแปลนดีอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
แฟนดีครับผม นี่ครับ
เออโอ้เราก็ขยันตัวล่ะพี่น้องเบิ่งเราก็ได้
แม่นครับต้องสู้ชีวิตเนาะพี่น้องละ
เออต้องสู้เอาหั่นละเฮ็ดเอา เบิ่งยายหนวดจะพาไปเบิ่งสวน สวนอยู่บ้านเรานี่แหละเราเป็นคนปลูก อันเชฟหลุย เชฟหลุยเราปลูกดีตัว
ครับผม
เออ นี่เนาะหลุยเนาะนี่
ครับ
สาระแหน่นี่โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้องเบิ่งให้ท่านเนี่ย นี่ถ้าอันงามๆเมื่อวานยายหนวดก็มาเก็บไปกินอยู่เอาไปกินกับป่น อันนี้ผักอันไหนก่อนนี่หลุย
อันนี้ผักอีตูครับ
ผักอีตูเฮานี่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ผักอีตูเฮา
อันนี้ผักอีตูในนี่เอามาแต่บ้านเลยครับนี่มาแต่เมืองไทยบ้านเฮาพุ่นล่ะครับนี่
ในนี่นะ
แม่นครับ
ว้าย
ซื้อในผักมาพร้อม
เออ
ผักอีตูกะเพรามีครบเบิดครับบัดทีนี้
ดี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 เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้โอ้ยแต่สะอ่อนนั่นนี่ล่ะสะอ่อน
<chuckles>
สะระแหน่น่ะกินกับลาบเบิ่งแหน่เนาะ ผู้ใดมีงานแต่งมาเอาพี่เด้อ <laughs> เนาะหลุยเนาะ
มาครับมาครับบ่อึดครับผักหลายบัดทีนี้
แม่น เบิ่งพุ่นน่ะเรือเรายังเตรียมไว้เราสิปลูกผักอีกอยู่เนี่ย
กล้าไว้แล้วครับบักพริกขี้หนูครับ
เออแม่นมาเบิ่งนี้บาดนี้มาเบิ่งต้นหอม ต้นหอมอันนี้ต้นมะเขือเทศ โอ้นบ่าวลิโอกำลังถางป่าถางหญ้าอยู่ มันหกหลาย มันบ่ถางก็บ่ได้อะงูเหลือมสิมาหัด <laughs> งูเหลือมก็หลาย <laughs> แม่นเบิดเลยนี่พี่น้องสวนของเราเราเฮ็ดไว้อยู่ไว้กินซิล่ะแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนาะเนาะแม่นบ่
เลี้ยงไก่อยู่เทียบจังซี่แหล้วเฮ็ดอยู่หลังกัน
อันนี้ก็มีผักอีตูมีผักอีหยังนำเล่า
ว่าเสียงไก่
อันนั้นคู่ที่เจ็ดเราก็อยู่พุ่นละคู่ที่เจ็ดก็มา นี่ลิโอเรากำลัง ถางป่าถางดอนออกก่อนเราย่านงูเหลือมมาอยู่
บ่เป็นหยังดอกเครียดระบายอารมณ์เมียด่าเด้
<laughs> คู่ที่เจ็ดว่าลิโอเครียดระบายอารมณ์เมียด่าว่าซั่น <laughs> คู่ที่เจ็ดเท่ากับใด <laughs>
ผมมีบอกลงกัน
เออ
งามไม่ง่าไว้ไปตัว
บ่มีหม่องลงกับถางป่าถางหยังไปแล้วเตี้ย <laughs> นี่มาเบิ่งผักกาดเรา นี่ละยายหนวดที่ขอไปอยู่มื้อนี้เบี้ยเรากล้ามาได้ละ เด้เราเอาลงพี่ละผักกาดเราก็ได้ เดี๋ยวยายหนวดที่ขอเราอยู่ ตอนกลับนี่ละยายหนวดก็สิขอ เบี้ยเราที่เอาไปปลูกอยู่สวนผักยายหนวดนำ นี่แต่เบี้ยงามๆพี่น้องเบิ่ง นี่ละผักกาด มันผักกาดหินเนาะคันแม่นหรือว่าจังใดนี่ล่ะเนาะเอาไว้คั่นส้มหรือว่าไว้กินกับป่นกับหยังก็ได้ดิพี่น้อง แซ่บอยู่ โอ้คู่ที่เจ็ดเท่ากับอยู่พุ่น ตั้งนี่โอเราก็พิจารณาอยู่นี่
บักนาวนี่บักนาวน้อยนี่นี่
แต่ล่ะ
นี่
โอ้พุ่นคู่เราไปดมบักนาวน้อยอยู่พุ่น
บักนาวอยู่ทางเขาสวนตามสวนเกียรติเท่าไหร่นี่แนวเดียวกัน
เนาะนี่เนาะ
เดินน้อยหน่อยนี่
แม่นเนาะ สมดีอยู่เนาะ
คือกันเลยนี่หน่วย บักกัน
เออระวังมือเด้อลิโอเอ้ย
ศูนย์แห้งบ่ฮู้จะเก็บดอกช่วงนี้ อารมณ์ดีพุ่นละ
<laughs>
เอาละครับ
มาพี่น้องกินข้าวบ่นี่โอ้ยฝีมือเชฟลุยบ่เนี่ย
เอา
ความบ่ได้ครับบัดนี้เบิ่ง
เอา เบิ่ง
ไม่หยังล่ะเที่ยวกินเฮาพ่อใหญ่
จังว่า
นี่ดิ
เอามาเปิด <laughs>
แต่อาหารว่างแก
อาหารว่างเฮาดีวะ
โรตีเบิดไปแล้วครับพี่น้อง
เอาเรียวว่ารถน้องเอา
โรตีเบิดไปแล้ว
เอาจังไดนี่
เบิ่งเอาเบิ่งเอา เอามาเปิดรถเอามาเปิดมาเปิดมาเปิด
ว้า
เปิดบางดู
เอาเปิดรถ
เบิ่ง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 คุบไปคุบไป
ป้าดอายห่วยๆพี่น้อง
เอาควนห้วยห้วยรถ
โอ้เมืองนะพี่น้อง ยังอบไก่บ่ครับนึ่งไก่นะครับ
มากินน้ำกันครับพี่น้อง
ฝีมือเชฟหลุยเมื่อนี่เชฟหลุยเชฟหลุยเชฟหลุยเรา
ไก่ครับ ครับผมนี่ครับ
โอ้พูดอ่ะ
พิจารณา
ควรห่วยๆ
ห่วยฮ้อนๆเลยบัดนี้
พิจารณาให้
โอ้ยคืออยากซิมเดี๋ยวซิมไปนี่ นี่กูซิมไป
<laughs> เอาแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำแม่มาเนี่ยมา
จิ้มจ้า
ได้เวลาเนี่ย
นำ
เราว่าประเภทเนื้อเนี่ยเราว่า บ่ต้องอันนั่นเราว่า
จับซิดนี่คุคบคุณแล้ว
คู่โคบเลยเราว่า
เฮ้ยรีวิวดูว่าไงเนาะ
อืม
เนื้อบาวซิมเรื่องรีวิวจากบาทดูเป็นไงเนาะเนี่ย
สิรีวิวว่าไหน
โอ้
น้ำลายเฮียแล้วพี่น้อง
เอานำเอา แบ่งเขาแบ่งน้ำกันมา
เขาโอ้เขาอุ่นๆพี่น้องมากินน้ำกันครับ
เอา มาทางกันเบ้าลุยน้ำ
เอาถอดด้วยพี่
เอาไปทั้งพูดรถเอา
ครับ
พากันนำพากันนำ
ซิมอันไหนมันเนาะซิมอันไหนมันเป็นไง
นี่แหล้วว่าโรดเด้อว่ากันรถจัดกันรถ
ซิมตับเนี่ยตะกี้เพิ่นวานเป็นเด็กน้อยบ่ได้กินจักเที่ยเด้พ่อใหญ่นี่
ไปกินตับอะไรเนี่ยมันที่หนาวเพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่าเด็กน้อยอย่ากินสวนมึนว่าซั่น แม่นอีหลีบ่
<laughs>
เฮามันมักลืมความ
เอาลีโอมา
เอา
เข้ามาเนาะบาดนี่
เอา จานเลย
เอาน้ำเลยน้ำเลยเอาโต๊ะเข้ามาพี่เอาโต๊ะเข้ามานั่งนี่บาดนี่ มานั่งพี่บาดนี่ เวลากินข้าวกินน้ำโอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่นัวคัก
เนื้อหนังมันย่อยยาก
โทษเด้อเข้ามาลาโทษเด้อ โอ้ยเอาจากตอนน้อยๆเด้อนี่เด้อ
เอานำนะครับ
โอ้ยคักละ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  มากินข้าวน้ำนองน้ำนงพี่น้องมื้อนี้นะ แน่นอนก็ได้
มาพ่อใหญ่มา กินตะเวนจังน้อยครับพี่น้องมื้อนี้
แม่นเพราะว่าเดึกมากมันสิหนาวมันสิเป็นอากาศอีกอย่างหนึง
คำมากมัน
เบิ่งเด้อเนี่ยใหญ่หนวดเอาคำต้นๆก่อน
เป็นไง เบิดคู่เลยพระลุงบ่บัดนี้
โอ้ย
ถ่วงไว้นะมันกันมาโดน
คัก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 
บ่ต้องเป่าก็ได้เด้อมัน
ใช่
ค่ำแล้วมัน บ่ฮ้อนแล้ว
อืม
พี่น้องไม่ติดช่วง
อืม
ใส่เสียบ่ถึงไรดิ
อ่า
ว่าว่าเสียที่ก็ยุ่ม
โอ้เขาท่าลุยลุยลุยเขาท่าลุย
แซ่บบ่พ่อใหญ่
โอ้เขาท่าเขาท่าเขาท่าปั่นเรือเลย
ได้ครับพี่น้อง
แม่นมาเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้องบ้านนี่
หาน้ำสดก่อน
อืม สุดยอดพี่น้อง
สมอยาก
แม่นสมอยากเลย อืม
ต้มนัวก็ได้เนาะ
ผู้เฒ่าไม่กินเนี่ยไปเกี่ยวเมียเขาว่าซั่น
ฮะ ไม่สร้างผู้เฒ่าได้บัดนี้
อย่ากินอย่ากินมันไปเกี่ยวเมียเขาว่าซั่น
นี่เป็นหยังเนาะ
พอแห้งบ่
หือ
เอา เทพลุย
ครับผม อืม
น้ำไอ้น้ำโคก
โอ้ย
น้ำโคก
มันเป็นป่านะ
เออน้ำโคกน้ำโคก
เอาครับผมครับ
อืม
เป็นหยังก็หยอกกันเนาะ ได้กินแล้วก็ยากแมวนี่
อืม
น้ำมันฮ้อนมันกินเนาะแมว
เหยื่อเด้อพ่อใหญ่เหยื่อเด้อ
อืมอืมน้ำเลยน้ำเลย
แม่นบ่มันสิแม่นความผมบอกบ่ดีเด้ อายขึ้นมาปุ๊บนี่มันสิเป็นน้ำซุปเลย
สุดยอด
เป็นไงคิดฮอดบ้านบ่
บ่ทันคิด
บ่ทันคิด
ว่าได้สด วัดน้ำครับ
เอาลิโอน้ำโคก
โอ้
กินโคกไปน้ำมันก็เจน รอเลื่อนดี
แม่น
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อสุผู้สุคน ว่ามันไกลแต่น้ำซ้ำมาเดียวกันเนาะหลุยเนาะ
แม่นครับ
อืม
อืม
เทียบนัวไม่กลัวใครเลยเหรอ
ผ่านเลย
บ่ได้เว้าเด้อพี่น้องครับผมค่าแหน
เห็น
อืม
เห็นดำๆนึกว่าตับ ใส่เป็นคา
ผ่านพี่ป๊อกมื้อนั้นติ
เออ
เฮ้ยบ่เป็นตอนหมูติ
อืม
หมูยังไม่แข็งแท้วะหนังมันบ่หุ่นนี้
อืม อืม
หมูแม่จาม
อืม โอ้แซ่บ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 
ยังบ่เอะใจเพื่อนว่าหนังมันหุ่นนี้
ขอบคุณมากๆเด้อสำหรับเจ้าภาพเด้อ
ครับบ่อยากแล้ว
ยินบ่เลียว
บอกกะ
อืม สวัสดีพี่น้องไปนั่นก็ได้
โอ้ข้ากิน
อืม
สวัสดีครับพี่น้องโอ้ย
อืม บู๊ยขนาดเบิ่งดูขนาดอยู่พี่นี่กินยังหอมอยู่เด้
อืมเคียงมัน
เชฟลุยนี่แน่นอนไว้เชฟ
เครื่องมันถึง
เนาะเครื่องมันถึงเนาะ
เครื่องถึงอยู่ครับ
แต่ว่ายอมรับอยู่ ซุปหน่อไม้บ่แม่นซุปหน่อไม้เพิ่นว่าติดปาก
หมกหน่อไม้
อันหมกหน่อไม้ยอมรับอีหลีเด้อมื้อนั้นแซ่บแซ่บคักอีหลีเด้อมื้อนั้นไปกินอยู่สวนซีเนาะ ห่ามเอ้ยใบตองก็บ่ทิ่มเนาะ
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังได๋รู้บ่
เฮ็ดจั่งใด
<laughs> โอ้ยแซ่บหลายเลย
ไปเขาจะออกจากเชฟ
แต่ว่าเทื่อหน้าก็ลดลงแน่เด้ออันใบตองนั่นก็ได้อย่าให้มันหนาเลยมันบ่แม่นขายสมคือสมัยปัจจุบัน สมัยตะกี้เนี่ย1,200รอบนี่บักใหญ่เนาะ50สตางค์
มันเป็นจั่งซี้ตัวว่าไง
เออ
มันอยู่กันกับป่ากล้วย
แม่นบ่
อันนี้ว่าโอ้ยคือแพงตองแท้ กล้วยบ่อึดบ่อยากคือแพงตองแท้
<laughs> เว้าหยอกกันซื่อๆดอกพี่น้องเป้าไปมากินข้าวกินข้าวกินข้าว เอาลีโอมานั่งน้อง
อืมคักเลย
นั่งนั่งนั่ง
โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง
เออแซ่บ
มันร้อนมันเลยเผ็ดเนาะ
โอ้ยมีแห้งมีแห้งลุยมีแห้งมื้อนี้ลุย เข้าท่าเข้าท่า ขาดเชฟลุยบ่ได้แล้วต่อไปเนี่ยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวอีสานบ้านเฮาเนี่ยผู้ใดได้เชฟลุยเป็นเมียวะมันเป็นผัว
เนาะคือว่าซั่นเนาะ
เอาแล้วบาทที่เนี่ย
โอ้
เอาแล้วดิ
ผู้ใดได้เชฟลุยเป็นผัววะบอกให้เลยพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวเชฟลุยแล้วจัดให้เลย
ไปซื้อตลาดเนาะ
คากโพด <laughs> เดี๋ยวว่างช้อนแล้วมาจับมือจักบาทเด้อ <laughs> ไปซื้อตลาดเอาโลด
บ่ต้องเฮ็ดพี่น้อง
<laughs> ง่ายๆ
นั่นได้กิน ซื้อตลาดเลย
ผ่านผ่านผ่าน โอ้ยแซ่บหลายนัวหลาย แต่บ่รู้โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ
อ๋อยำ
นี่หนวดอันขออนุญาตใส่มือเด้อ โอ้ยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง ยายหนวดอีก2 ปีก็สิได้ปีกแล้วล่ะ
อืมคอยพี่
ติดปีกติ
ใกล้ละใกล้ละ
เนี่ยคอยมีอยู่
เดี๋ยว
อีก2 ปีก็ติดปีกละยายหนวดก็ได้
เด็กน้อยเพิ่นบ่ให้กินปีกเด้อพ่อใหญ่แต่ว่าถ้าใหญ่พ่อใหญ่แล้วกินได้อยู่
มึนเติบเลยเด้
ว่าคุบแม่นขนาดนี้วะ บ่ตกกดปืนเนาะ คุบแล้วเรากลางอากาศเนาะ
เนอะ
ว่าแล้ว
โอ้เร็วเร็วเร็ว ล่ำกลางอากาศเลยบ่ฮอดพื้นดิน
อ่ะจุจะค่ำกัน
โอ้สดน้ำมันหอม
แม่นโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหอมอีหลีเนี่ยเครื่องถึงสิเนาะ ถ้าเครื่องถึงมันจะหอมเฮาเนาะ
ยังขาดผักอีตูอยู่ครับผักอีตูกับ
แม่นบ่เนาะ
ผักอีตูกำลังเกิด
เออนั่นน่ะหาบ่ทันพี่น้องผักอีตัวเชฟลุยว่ากำลังเรากำลัง ปลูกอยู่ จักเล็กจักหน่อย
เบี้ยมันงามเลย
เบี้ยงามเอาสดสดสดลุยเชฟลุย จัดเลยจัดเลย นี่แหละพี่น้องป้าปลายโดนๆเนี่ยมายามกันเท่านึง เมื่อไหนเมื่อว่างบ่ละเพราะว่าบางเทื่อเฮาก็บ่ได้มาตุ่มมาห่มกันง่ายดิ
แม่นครับ
ช่วงนี้งานมันหลาย
หน้างานเนาะ
ยายหนวดก็ได้ กับแก้มวัดป่าก็โดนๆได้มายามกันเทื่อนึง
มันจะสงกรานต์หมดเลยพะเย
แม่นก็เติบโอ้หลายเดือนเติบแล้วเนาะเฮาก็ได้ บ่ได้มาพบมาพ้อกัน
สงกรานต์ก็บ่ได้เซา
FC เพิ่นก็ถามอยู่โอ้เป็นจังไดเนาะว่าจันลีโอก็เงียบว่าซั่นว่า บ่าวโจ้ไหว้สวยไปไหนเนาะเพิ่นก็ถามเนาะ
คลิปก็บ่ลงจักเที่ยว่าติ
<laughs> บ่ลงจักเทื่อมันก็ว่าอยู่ เอาจะลาพี่น้องพ่อไปขออนุญาตบาดคำเด้อยายหนวดกับ ทั้งแก้มวัดป่าทั้งนั้นเองก็น้องนุ่งขอกินข้าวกินน้ำกันเด้อ คลิปนี้ก็มาตุ้มมาโฮมกันคือเก่าสวัสดีงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ